ราย
ทร
หลวงพ่อโสธรแต่กี้
ค่ะ
และ
พระไพลีพินาศนี่คือขจัดเป่าปัดเป่า
อืม
ปี 2495ก็
ศัตรูที่ไม่ดี เออ
คือเราก็เอาเป็นมงคลนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้พระชัยเฉลิมพลวัดสุทัศน์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ปกวัดกัลยา
อืม
ค่ะ
นี่ปกวัดโสธรหลวงปู่แหวนอย่างเงี้ย
อ๋อหลวงปู่แหวน
อืม
ก็ห้อยไว้เป็น
แต่ตรงกลางนะคะใจกลางอ่ะใจกลาง
ตรงกลางนี้โอภาสีฮะ
หลวงพ่ออมแล้ว
อืม
องค์พระโอภาสี
นี่แหละ
องค์นี้ก็เหรียญโชคดีหลวงปู่จือ
โอ
หลวงปู่
อืม
คือชื่อดี้อยู่แล้วชื่อดามงคลทำ
จือ
ค่ะ
อะไรก็โชคดีเหรียญนี้ที่ทำถวายท่านตอนนั้นหมดเลยไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วองค์นี้พระอะไรคะพี่
โอ้
องค์นี้
ตรงนี้หลวงพ่อโสธรเนื้อทองคำนี่ปีเกิดผมปี
หลวงพ่อสด อ๋
อื
อ๋อ
ม
08
อจริง
อ่าฮะ
อย่างนี้องค์ 2-3 แสนแล้วนะ
ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ถูกนะ
จริงๆ หลวงพ่อโสธรนี่คือทำออกมาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นองค์เล็ก
เยอะทุกปีสร้างทุกปี
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเหมือนว่าเราแทนที่เราจะขับรถไปหลวงพ่อโสธรหลายสิบโลนะ
อืม
ตอนนี้เราอธิษฐานท่านแล้วท่านย่อมาอยู่กับเราเราไม่ต้องเหมือน
อ๋อ
มาอยู่กับตัวเรามาอยู่กับบ้านเราเ
เหมือนเป็น ค่ะ
เออ
หมือนมีพระบูชาหลวงพ่อโสธรตั้งอยู่บ้านก็เหมือนเราไหว้ท่านเหมือนกันเราไม่ต้องเดินทางไปไกล
ค่ะ อืม
อืม
เหมือนแบบเราย่อตัวท่านเนี่ยมาคุ้มครองเราที่บ้านมาคุ้มครองที่ตัวเราอันนี้คือความสำคัญของพระเครื่องนะฮะที่การห้อยเ
ค่ะ อืม
อืม
พื่อเป็นสิริมงคล
อืมอืมอืม
ค่ะก็ต้องให้ด้วยศรัทธานะคะเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องของพระสมเด็จไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ซุ้มกอแล้ว
อืม
ครับ
พระผงสุพรรณ
อันนี้พระที่ผมห้อยอยู่เลย
ค่ะ
<laughs> องค์นี้ห้อยอยู่เลยก็เอาถอดพิมพ์
เหรอยังไงคะ
ถอดออกมาเหรอคะ
หน้าแก่ครับจริงๆก็ห้อยอยู่อย่างนี้
อืม อ๋อ
ตอนนี้เอามาออกรายการ
อ๋อ
อืม
คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่เนี่ยนะฮะ เป็นพระที่สำคัญคนสุพรรณถือว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งเลยนะฮะ
อืม
นี่ครับแล้วใครก็อยากเป็นเจ้าของแต่มีจำนวนน้อยเพราะว่ามีด้วยกัน3พิมพ์มีหน้าแก่หน้ากลางแล้วก็หน้าหนุ่มนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับ ซึ่งเป็นพระสำคัญนะฮะเป็นพระ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
สำคัญ
พุทธคุณคือยังไงคะพี่
พุทธคุณเหรอครับ
ค่ะ
ครอบจักรวาล
อืม
มีคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เอาไปฝนนะฮะฝนแล้วก็ผสมหญ้าให้งัวนะกินที่งัวไปชนกันนะแล้วก็ชนะด้วย
ค่ะ
โอ้
เขาถือว่าคือสมัยโบราณนะฮะมีเป็นความเชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนหลังที่มีราคาขึ้นมาเพราะว่า
อืม
พระเนี่ยเปิดกุเมื่อปี 2456 นะฮะ
อืม
อืมร้อย
ก็มีใบลานทองจารึกไว้นะครับว่าให้ใช้อย่างไรสร้างไว้ให้ใช้นะฮะ
อืม
ใช้ยัง
อืม
ว่า
ไงคะ
เมตตามหานิยมใช้พาหุ่งขี่จบทำน้ำมนต์นะใช้แคล้วคลาดเอาใช้พาหุ่งสามจบอย่างเงี้ยเอาพระเนี่ยทำน้ำมนต์เพราะนั้นมีการใบลานทองจารึกและแปลออกมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระนครนะฮะที่
อืม ค่ะ อืม
อืม
กรุงเทพเนี่ย
อืม
คือใบลานทองอยู่ที่นั่นถ้าใครอยากจะดูนะครับเพราะว่าเป็นพระในตำนานและเป็นพระสำคัญของประเทศไทยเลยก็ได้แล้วอยู่ในชุดเบญจภาคี
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
พิมพ์หน้าแก่จะถือว่าเป็นชุดใหญ่
อืม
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 ถ้าเบญจภาคีก็จะมี สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ค่ะ
พระรอดพิมพ์ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
พระซุ้มกอใหญ่มีกระหนก
อืม
แล้วก็พระผงสุพรรณหน้าแก่แล้วก็พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนี่เขาเรียกเนี่ยชุดใหญ่ที่ออกชุดนี้จะเป็นชุดแบบ
นี่ไง เต็มเซตเลย
ท็อปเลย
Full stream
ค่ะ
ชุดนี้หลายร้อย
อืมหลายร้อย
หลายร้อยล้านนะจ๊ะไม่ใช่หลายร้อยอะไร
ถ้าสวยอะนะ
โอ
ค่ะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้การเช่าพระหรือจะสะสมพระต้องพิจารณาและต้องมีสติ
้
อืม
เพราะว่าพระเนี่ยหลักหลายๆล้านเนี่ยเขาจะมาให้เราเช่าหลักหมื่นหลักพันเนี่ยคุณต้องคิดไว้ก่อนเลย
อืม
99% เราต้องโดนเขา
เขา
อืม
หลอกใช่ไหมฮะ
หลอกอืม
อืม
ต้องเล่นกับผู้รู้การที่จะเล่นพระสักพระจะเล่นยังไงให้เป็นพระแท้ตอนนี้มีทางเลือกแล้วก็มีสถาบันนี่
ค่ะ
ค่ะ
ให้
อืม
เช็คตรวจสอบ
เป็น QC ให้เป็นที่ปรึกษาให้ทุกอย่างทุกพระในเมืองไทย
อ๋อ ค่ะอ่าฮะ
อืม
สามารถตอบท่านได้คลายขี้สงความสงสัย
ได้ คือหลายคนสงสัยเอ๊ะของฉันมันจริงไม่จริงก็ไปเช็คได้แล้วก็
ค่ะ
ได้
ราคาและอย่างองค์เนี้ย ประมาณเท่าไหร่คะ
องค์นี้ต้องมี2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
องค์นี้ยังไม่ค่อยสวยนะฮะ
สวยๆว่ากันที่เท่าไหร่คะ
สวยๆต้องมีเป็น10 ล้านขึ้น
โอ
โอ้โฮ
้
แต่พระเนี่ยผมห้อยองค์นี้หมายความว่า
อืม
พระพงสุพรรณเนี่ยเนื้อเขาจะหนึกนุ่มแล้วก็ไม่เนื้อละเอียดนะฮะอย่าไปคิดว่ามีกรวดมีอะไรแล้วก็แตกแยะคือพระเขาเนี่ย
อืม
เบสิกเลยเนื้อละเอียดมากพระพง
อ๋อ
ค่ะ
สุพรรณเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะก็คือวันนี้นำมา3องค์มีพระผงสุพรรณนะคะซุ้มกอแล้วก็สมเด็จวัดระฆัง
อืม ค่ะ อืม
ครับผม
นะคะนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะนะคะแต่ว่านอกจากพระเครื่องค่ะต้องบอกว่ายังมีเครื่องรางเด็ดๆอีกที่วันนี้พี่ป๋องนำมารวมถึงเราเกริ่นประนำไปนะคะพี่ป๋องนี่จากเด็กถีบสำล้อชีวิตพลิกเป็นเซียนพระระดับประเทศแบบนี้ต้องมีอะไรดีแหละเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะกลับมาอยู่กับรายการผู้หญิงอยากเล่านะคะวันนี้อยู่กับพี่ป๋องสุพรรณนะคะอย่างที่บอกว่าพี่ป๋องไม่ได้นำมาแค่พระเครื่องค่ะยังมีเครื่องรางของขลังมาโชว์กันอีกนะคะมีอะไรบ้างคะพี่ป๋องคะวันนี้
ส่งรูปมาให้หมด วันนี้ก็มี เสือ
อืม
หลวงพ่อเดิม
ค่ะ
แล้วประหลัด หลวงพ่ออี
อืม
แล้วก็เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรง
ค่ะอืม
ดังๆทั้งนั้นนะคะ
ครับ คือพูดถึงตำนานเนี่ยตำนานคือเครื่องรางเนี่ยจะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะพูดของจองเลยก็คือประหลัดหลวงพ่อเหลือเสือหลวงพ่อปานหนุมานหลวงพ่อสุน
ค่ะ
อืม
เบี้ยแก้หลวงปู่รอด
อืม
คือจริงๆแล้วเครื่องรางเนี่ยเสือก็ไล่สำนักสร้าง
อืม
มีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะมีเสือหลวงพ่อปานวัดบางเยี่ย
ค่ะ
อืม
นะแต่เสือหลวงพ่อเดิมก็มีแต่เป็นเอกลักษณ์เอาวันนี้มาพูดถึงเขี้ยวหลวงพ่อเดิม
เขี้ยวมีพุทธคุณด้านไหนคะ
อืม
เขี้ยวเนี่ยเมตตามหานิยมแล้วก็มีเป็นมหาอำนาจอยู่แล้ว
อืม
เกจิอาจารย์ดังสมัยโบราณเนี่ยจะหาของที่เป็นทนสิทธิ์ทนสิทธิ์หมายความว่าเอามาลงอักขระเลขยันต์แล้วสามารถคุ้มครองผู้ที่ครอบครองได้
อืม
หรือว่าท่านอธิษฐานเมตตามหานิยมคือกันได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แม้แต่การพูดผีปีศาจของคนกันของกันลมพัดลมเพโรคภัยไข้เจ็บคือมันอยู่ที่แรงอธิษฐานแต่หลวงพ่อเดิมเนี่ยสร้างนะเป็นเอกลักษณ์ว่าเสือทุกตัวจะแกะมีขน
อืม อืม
คือพยัคฆ์ร้ายหลายคนเลยเนี่ย
อ๋
อ๋อมีขนพลิ้ว
คือเป็น
อ
เลย
เอกลักษณ์ที่ตัวเนี่ยจะมีรอยลาย
ค่ะ ริ้วๆเส้นเล็กๆนี่จะเหมือนเป็นขนเสือ
นะฮะแต่โดยมากที่เจอจะเจอเท่านี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เจอเนี่ยจะไม่มี
อืม
เคี้ยวแค่นี้
นี่ จะเจอแค่นี้แต่ตัวเล็กๆองค์นี้ถือว่ามาออกรายการนะ
ค่ะ อืม
รายการแรกเลยตัวใหญ่เป็นเขี้ยวโป่งฟ้า
อืม อืม
โอ้
ทำไมถึงเรียกเขี้ยวโป่งฟ้าเป็นเขี้ยวเต็มนะฮะแกะได้สวยงามมากแล้วแกะลาย
ค่ะ อืม
นี่คือเขี้ยวเสือจริงๆ
จริงๆเลย
ที่เขาใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ตัวนี้ใหญ่มาก
อืม
ก็เลยจริงๆแล้วเก็บไว้นะฮะอันนี้จะเปิดให้ดูทำไมถึงเรียกเขี้ยวโป่งฟ้าจะมี นี่นะครับเขี้ยวเต็มก็จะมีรูเขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้าเนี่ยเพราะ
แล้วข้างในเป็นสายสิญจน์
อ๋ออืม
ถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรครอบไว้อย่างนี้ถ้ามองอย่างนี้ไปทะลุฟ้าเขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้า
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้
องค์เนี้ยตัวเนี้ยพิเศษแล้วเพราะ
ของหลวงพ่อ
อืม
ว่าสมบูรณ์ที่สุดที่เห็นมานะฮะ
เดิม อืมค่ะนะคะจากเขี้ยวแล้วค่ะมีอะไรน่าสนใจอีกนี่อันนี้คือ
ค่ะ
อันนี้ ตัวเกิด
อืม
ก็คือประหลัดขิกบ้านเราจะเรียกประหลัดขิก
อืม
อืม
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็นของหลวงพ่ออี่หลวงพ่ออี่เนี่ยจะโด่งดังคู่กันมากับหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงก
ค่ะ
อืม
ก็โด่งดังเพราะเสาชะโงกก้นเขาจะเป็นลูกถ้วยนะฮะเขาเรียกว่า
อืม
อืม
ก้นลูกแก้วอะฮะอันนั้นก็จะตัวเป็นแสนนี่ก็ตัวเป็นแสนนะฮะ
อืม อืม
เห็นเท่านี้นี่ทำจากแก่นครูนไม้แก่นคูนด้วยความที่คนที่ใช้เนี่ยด้วยความด้วยศรัทธา ในพุทธคุณของหลวงพ่ออีนะฮะ
อืม
เคยแบบว่าลงไปในทะเลเนี่ยมีปลาฉลามที่เป็นฝูงเลย
อืม
โดดลงไปเลยกลางวงปลาเนี่ยปลาไม่เข้ามาทำลายเขาเรียกว่า
อืม
ประหลัดหลวงพ่ออีฉลามเมิน
อ๋
เนี่ยเขาเรียกประหลัดฉลามเมิน
อ
อ่า
ฉลามเมิน
แต่สาวมอง
ฉลามไม่ยุ่งเกี่ยว
ไอ้ยาฉลามเมินแต่สาวบอกแสดงว่ามี
คือ
อืม
พุทธคุณป้องกัน
พุทธคุณเมตตามหานิยมทางด้านปลายนี่จะลงอุณาโลมนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็จะมีตัวพินทุอ่ะพินทุก็คือตัวเขาเรียกตาพระอินทร์
อืม ค่ะ
ตาพระอินทร์สำคัญมากนะเนี่ยอย่าอยู่ใต้นี้เป็นกลมๆ
กลมๆไว้
แต่เล็กๆต้องส่องหน่อยเลย
อ๋อนี่ไง
จะมีแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตาเห็นไหมเหมือนตาพระอินทร์กลมๆเนี่ยเขาเรียกว่าพินทุพินทุคือการลงอ่ะนะ
โอ้โห
เนี่ยนะมะพะทะนะพะกะทะเนี่ยคือนะโมพุทธายะก็คือนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง
อ
อืม
นะ
ืม
การลงอักขระ
ค่ะ คืออันเนี้ยในตลาดที่เขาวางกันคือเป็นแสน
เป็นแสนครับ
แล้วเมื่อกี้เขี้ยวเสือหลวงพ่อเดิมนะ
อืม
เพราะเดิมก็เป็นแสน
อืม
คือหลักแสนหมดพวกนี้
หลักแสนหมด
อันเนี้ยเอามาโชว์เลยนะคือรายการแรกเลยเสื้อตัวเนี้ยผมว่าหาไม่ได้หนึ่งเดียวในสยาม
แสนต้นแสนปลายคะ
อืม
เนี่ยคุณลองชมดูอธิษฐานเอาได้นะ
เอาจริงเหรอฮะ
เราต้องได้แตะทุกคนนะพี่แอนเดี๋ยวเราจะต้องได้แตะทุกคน
เอาละ สาธุ
อันนี้ต้องอธิษฐานประหลัดขิก
อ๋อได้ค่ะ
พี่ปอง
ฉลามเมินแต่ว่าสาวจะมาหลงหนูไหมคะไม่หรอกนะคะเป็น
เราอธิษฐานเอาให้ไม่เอาสาวก็ได้
อ๋อ โอเคเป็นหนุ่มโอเคได้ค่ะ
หนุ่ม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 
โอเคค่ะงั้นช่วงนี้พี่ป๋องอยากพูดอะไรพี่ป๋องพูดก่อนเลยพวกหนูขออธิษฐานกันก่อนใช่ขอใช้
ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งค่ะ
คุณแอ
สมาธิก่อน
โอ้โห
นไม่ส่งต่อเลยนะคุณผู้ชมดูนะคือดิฉันต้องได้แตะคุณแอนขึ้นกับ
ฮะ
คืออยากให้ได้ชมและอยากได้ให้อธิษฐานเพื่อเป็นสิริมงคลกับ
พินิจพิเคราะห์
อ๋อค่ะ
พิธีกรวันนี้
อืม
ค่
ค่ะ
เพราะอันนี้เป็นโชคลาภ
ะ
ค่ะ
โภคทรัพย์
อืม
ขอให้ชีวิตเราอะดำเนิน
อ๋อสาธุ
วันอนาคตข้างหน้าให้เจริญให้
ค่ะ
อืม
สม
ระหว่างเขาอธิษฐานกันเดี๋ยวอันค่อยอธิษฐานต่อ
เนี่ยคุณผู้ชมอธิษฐานไปด้วยก็ได้นะคือ
อืม
เออ
จริงๆเนี่ยตั้งจิตได้เหมือน
ใช่ครับตั้งจิต
ส่งพลัง
กัน
ได้นะ
ไป
ส่งพลังไปได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้นี่ตั้งชื่อเบี้ยแก้ความหมาย
เบี้ย คือความหมายคือเบี้ยก็คือห
อืม
อยเบี้ยสมัยโบราณที่ก็เอาใช้เป็นเงินไงสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ใช้เบี้ยเนี่ยหอยเบี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเงินเป็นเงินก็คือความหมายก็คือเงินแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แก้ก็คือแก้สิ่งที่ไม่ดีแก้โดนคุณของคุณคนป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆแม้จะทำน้ำมนต์เอาไปอาบผีเข้าก็ออก
อืม ค่ะ อืม
นะแม้จะไปงานศพปีชงก็ห้อย
อืมอืม
ไป อันนี้ ควบคุมทุกอย่าง
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกใช้เบี้ยแก้หลวงปู่รอดเนี่ยมีวิชาอาคมในด้านสร้างเบี้ยบรรจุด้วย ประหลอดเขย่าดูเนี่ยประหลอดเนี่ย
จะเป็นเสียงกรุ่งกริ่งข้างในใช่ไหมคะ
ข้างในเป็นอะไรอะคะพี่ป๋องมันเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่แล้วเป็น
คือมีมือคืออย่างนี้จะมีผ้า คือผ้าถ้าเป็นหลวงปู่บุญก็จะเป็นผ้าจีวร
ค่ะ เออเหมือนเป็นผ้าเนี่ยค่ะ
เหมือนก็ถัก
นะฮะ
อืม
ไว้อย่างเงี้ย
ถักห่อผ้าแล้วก็มาถักอีกทีอันนี้
ห่อไว้ อืม
ถลอกหลุดไปนะ
อืม
จะผ่านจากการใช้เพราะบุรอดนี่หลายสิบปีมาก
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
คือข้างในเป็นเบี้ยเป็นหอยค่ะแล้วก็เป็นเหมือน
ข้างในเป็นห้อยเห็นแบบสีขาว
อ๋อ
จีวร
อืม
ๆจีเป็นผ้าห่อไว้
คลุมผ้าคลุมรอบนึงแล้วก็เป็นถัก
แต่ถ้าแล้วแต่หลวงพ่อถ้าหลวงปู่บุญเนี่ยจะมีจีวรสีเหลืองห่อไว้
อืม
แล้วก็มีอักขระจารอยู่ในรอบนี้อีก
อ๋อ
อืม
ถ้าแกะออกมาในนี้จะมีอักขระลงไว้
ค่ะ
นะฮะแล้วด้านล่างนี่ก็จะปิดแล้วก็ใส่ประหลอดอยู่ด้านใน
อืม
เวลาเขย่าเนี่ยเสียงก็จะเพราะมาก
อ๋อ พกไว้แต่ไม่รู้วิธีใช้ล่ะ
อืม
มันจะมีพุทธคุณคุ้มครองได้ไหม
ก็ คุ้มครองตัวเราเราอธิษฐานว่า
อ๋อ
ไปไหนก็ให้คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะนั้นการตั้งนะโมสามจบนะฮะแล้วก็ให้
อืม
มนุษย์สานังปิโยโหติอมนุษย์สานังปิโยโหติเทวตารักขันติมนุษย์เมตตาเทวดาคุ้มครองก็คือนี่นะคาถาของหลวงปู่จือ
อื
นะฮะ
ม
ก็คือคาถาของหลวงปู่นะเอาไปใช้กันใครได้พระองค์นี้ไปก็เอาไปใช้ได้
ค่ะ อืม
ไหนๆพี่ป๋องบอกแล้วอันนี้บอกคุณผู้ชมแล้วกันวันนี้พี่ป๋องนำมาแจกนะ50 ชุด
50 องค์ครับ
50 องค์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ไม่มีจำหน่าย
ไม่จำหน่ายแจกฟรีด้วยไม่ต้องเล่นเกมนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมโทรนะคะแต่ขอให้โทรมาหลังจบรายการ
ครับ
อืม
50 สายแรกเท่านั้นนะคะเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอนะคะ0818011314นะคะขอให้โทรหลังจบรายการแต่ทีนี้เนี่ยว่ากันว่า
ใช่ค่ะ
พี่ป๋องก่อนหน้านี้เป็นแค่เด็กถีบสำล้อเขาว่ากันอย่างนั้นไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าดวงชะตาพี่จะพลิกมาถึงเป็นเซียนพระเครื่องชื่อดังระดับประเทศ
ครับ
เป็นเพราะพี่มีพระเครื่องหรือได้รับพุทธคุณเหล่านี้หรือเปล่าในความเชื่อของพี่
คือได้พูดเอาตรงๆเลยนะจากชีวิตจริงเลยเนี่ยเราเนี่ยเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสจริงๆพ่อแม่ก็ยากจนไม่มีเงินให้เรียนแล้วล่ะเราก็จบแค่ป.6 จบป.6 เราก็ออกมาทำงาน ออกมาก็งานอะไรที่รับจ้างทุกอย่างเราทำเสร็จแล้วเราก็ไม่มีงานทำเนี่ยเราก็ไปถีบสำล้ออยู่ในตลาดสุพรรณเนี่ยนะฮะก็ถีบสำล้ออยู่แล้วพอ มีโอกาสอ้าวได้งานใหม่ไปอยู่รถเมล์ อีก น่าจะปีกว่าออกจากรถเมล์มาอยู่มูลนิธิเรามาขับรถมูลนิธิเก็บศพเนี่ยสมัยก่อนเงินเดือน 2,800 อีกนะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยเพราะว่า จะเชื่อได้ไงตายทุกวันอะเราไปเก็บศพทุกวัน
อืมอืม
เออ
<laughs> คือนี่คือชีวิตหนุ่มกู้ภัยอะสมัยก่อนนะอยู่มูลนิธิร่วมบุญสุพรรณบุรีนะด้วยความเมตตาของคณะกรรมการที่สุพรรณก็ให้อยู่มาหลายปีเสร็จแล้วก็มีผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งก็คือคุณอนุศักดิ์นาคกุลพัฒน์เฮียอาสุพรรณ
อืม
เป็นคนที่เล่นพระเป็นผู้นำของเมืองสุพรรณเลยนะเล่นพระแล้วปีคนทั้งประเทศเชื่อถือศรัทธาท่านมากท่านเล่นพระดีท่านก็ชวนไปอยู่ด้วยก็ไปขับรถให้ทุกวัน
ค่ะ อืม
อืม
ขับรถก็เห็นพระทุกวันเลยก็ทีแรกเขาไม่ค่อยสนใจก็ขับรถอย่างเดียว
อืม
อ่า
แล้วเฮียก็เนี่ยดูไว้อันเนี้ย
สอน
ดูเราก็ดูสมเด็จดูทุกวันนะวัดเกศสมัยก่อนวัดเกศชัยโยเนี่ย
อืม
อืม
โดยมากจะแม่นมาก <laughs> เพราะว่าดูแล้วพอโดยมากพระสุพรรณเนี่ยเยอะทั้งพระกูกับพระเกจิ
ดูบ่อย
อืม
จะมีหลวงพ่อเนียมวัดน้อยถ้ำเสือพระล่วงบ้านกลางเราก็จะมีโอกาสได้ดูพระเยอะ
ค่ะ
ก็ครูพักรักจำเลยมา
อืม
เออ
แต่แล้วเราก็มาได้สะสมพระเป็น องค์แรก ก็ได้คุณแผนบ้านกลาง ก็ยังเก็บไว้ยันทุกวันนี้นะฮะ
องค์ที่คิดว่าเปลี่ยนชีวิตเรา
ครับก็เมตตามหานิยมหมายความว่าเวลาเราเปลี่ยนมือเราก็มีมูลค่าเพิ่มนะมันเป็นสมบัติที่มีมูลค่าเพิ่มนะเพราะว่าพระเครื่องเนี่ยก็ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น
อืมอืม อืม
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็ทำบุญอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้ในครอบครัวมันก็เหลือกินเหลือใช้มาเรื่อยเพราะว่าการทำบุญเนี่ยเราได้พระเราก็ต้องทำบุญทุกครั้ง
อืม
ที่ผมเล่าให้ฟังเราก็จะถึงผู้สร้าง
อืม
ค่ะ
ที่ว่า
อืม
อืม
ได้สร้างให้เรามาเนี่ยได้เอามาเปลี่ยนมือให้กับผู้ที่อนุรักษ์และสะสมพระเครื่องที่อยากได้
อืม
อืมอืม
จากเรา ก็ได้ความเชื่อถือจากการเล่นพระแล้วก็ได้ครูดีครูดีก็คือผู้มีพระคุณก็คือเฮียอาสุพรรณ
อืม
เนี่ยเราก็ได้เดินคู่กับท่านมาจนปัจจุบัน
อืม
ตอนนี้ท่านก็มาอยู่ที่สถาบันกับเราอา
อืม
ยุ72
ค่ะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆนะคะสำคัญก็คือพี่ป๋องสุพรรณบอกนะคะว่าการทำอาชีพนี้เรื่องของบุญขาดไม่ได้และที่สำคัญคือความตั้งใจความสุจริตแล้วก็ความนับถือความศรัทธาด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ทำบุญทุกครั้งนั่นแหละเปลี่ยนชีวิตเราได้
จริงๆอ่ะประวัติชีวิตของพี่ป๋องน่าสนใจเดี๋ยวเราเชิญมาอีกเทปหนึ่งดี
ถูก
เออเอา
กว่า
ใช่คุยเลยเจาะ
ซะหน่อย
อ๋อ
เลยนะองค์ไหนที่
ว่ามันพลิกขนาดไหน
มันพลิกพี่จริงๆอย่างนี้นะเดี๋ยวครั้งหน้าเชิญใหม่
ค่ะ อืม
ค่ะ
รบกวนด้วยนะคะพี่ป๋องค่ะขอบคุณมากค่
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณค่ะพี่ป๋อง
ะ
แต่ความมหัศจรรย์ของจังหวัดสุพรรณบุรี